สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งมาอาบน้ำนะคะ มากินน้ำค่ะ กินน้ำตอนเที่ยงกันนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนจ้าแม่จ๋า อากาศร้อนมากเลยนะคะ พ่อพลพาลงน้ำลึกไปเลยนะคะ จะได้นอนลงอาบน้ำสบายๆนะคะ ต้องลงไปที่ลึกๆหน่อย หายสองแม่ลูกไปแล้ว สองแม่ลูกอยู่ตรงไหนคะแม่จ๋า เห็นแต่หัวพ่อพลค่ะ บางต้นไม้ยาราบนะคะ พ่อพลบังนะคะ เป็นทะเลสาบไปหมดแล้วค่ะ ที่น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งเคยไปกินไม้ยาราบกันนะคะแม่จ๋า ไม้ยาราบของชอบของแม่ดาวรุ่งนะคะ และแม่และน้องวาเลนไทน์นะคะ สงสัยพ่อพ่อพลจะขัด ขัดตัวให้แม่ดาวรุ่งนะคะ เห็นแต่หัวพ่อพล เป็นทะเลสาบค่ะ แม่แม่จ๋า รวมกันไปหมดแล้วค่ะ นะคะ โอ้โห ท่วมเยอะเลยนะคะ จะขึ้นถึงฝั่งกันแล้ว จะขึ้นถึง เอ่อ ถนนกันแล้วค่ะ ดูสิคะ ขึ้นสูงมากเลยนะคะ ปีนี้ ขึ้นสูงทุกวันทุกวันเลยนะคะ มาแล้วค่ะ สองแม่ลูกมาแล้วค่ะ อาบน้ำปอมแปมกันเสร็จแล้ว โอ้โห ดูเด็กชายวาเลนไทน์ค่ะ ลอยน้ำตุ๊บปองตุ๊บปองเลย โอ้โห ชอบค่ะ ชอบ ดูค่ะ อาบน้ำจะได้สบายตัวค่ะ อากาศร้อนค่ะวันนี้ จะต้องพากันไปอยู่ริมมูลนะคะ อยู่ริมมูลอีกแล้วค่ะแม่จ๋า ลอยมาแล้วค่ะ เด็กชายวาเลนไทน์ลอยตุ๊บป่องมาแล้วค่ะ ลอยมาก็กอดแม่ด้วยนะกลัวแม่หายด้วยนะเด็กน้อยนี่ ไม่อยากจะขึ้นค่ะดูสิคะขัดขวาง ขัดทาง ดูค่ะดูค่ะไม่อยากให้แม่ขึ้นค่ะดูสิคะ ดูสิคะแม่จ๋า <laughs> ขวางทางแม่ไว้ไม่ให้แม่เดินขึ้นมา ประมาณว่ายังไม่อยากขึ้นเลยแม่จ๋ายังไม่อยากขึ้นเลย หนูยังไม่อยากขึ้นจากน้ำเลย
ตามมาครับตามมา อาบน้ำแล้วเย้
น้ำเสร็จแล้วค่ะ อาบน้ำแต่ว่าผมไอ้ดินน่ะเต็มหัวแม่ดาวรุ่งเลย
อาบน้ำสบาย ถ้าใส่เกงขาสั้นมาถ้าใส่เกงขาสั้นมาจะเล่นน้ำเยอะกว่านี้เกงขายาวกลัวว่ายน้ำไม่ ไม่ได้
ไปแล้วนะคะขึ้นแล้วนะคะเราจะไปอยู่ริมน้ำมูลกันเหมือนเดิมค่ะ ไปค่ะตามน้องวาเลนไทน์ไปนะคะ ขึ้นฝั่งไปแล้ว มาแล้วค่ะแม่จ้ามาถึงริมมูลกันแล้วนะคะข้างบ้านหลวงปู่อุดมค่ะ ดูค่ะเด็กน้อยวาเลนไทน์มาถึงขอเล่นทรายก่อนครับ ขอเล่นทรายกันก่อนนะครับ โอ้โห ขอเล่นทรายก่อน ผมอยากเล่นทราย
ไม่ดาวไม่เอาสายไปวางให้ลูกหน่อยเนาะอยู่บ้าน
<laughs> ดูค่ะเด็กน้อยเล่นน้ำมาก็อยากมาเล่นทรายค่ะแม่จ๋า โอ้โหโอ้โห สนุกใหญ่เลยค่ะดูสิคะ อ้าววันนี้เราจะมัดกันตรงนี้ได้ไหมนี่
มาได้หรือเปล่าดูสิแม่ดาวดูหน่อยสิ
แม่จ๋ามาถึงที่เดิมของน้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งอยู่นะคะ ดูสิคะแม่จ๋า ฝีมือ แม่ดาวรุ่งค่ะเมื่อวานนี้ คึกขนองค่ะ คึกขนองดูสิคะ ทำต้นสะเดาโค่นเลยไม่มีร่มอยู่แล้ว มีร่มเดียวจะอยู่ยังไง อยู่ไม่ได้แล้วนี่ไม่มีร่มให้อยู่แล้วตรงนี้ โอ้โหดูสภาพเด็กน้อย <laughs> ดูเด็กน้อยค่ะ ไปเลยพ่อพลพ่อพลจะพาน้องไปอยู่ตรงไหนล่ะวันนี้น่ะ
เยอะ
ดูสิคะหักสองต้นเลยค่ะแม่จ๋า
ทำยังไงดีเนาะนี่เนาะ มันเพื่อนตัวเดินไป
แม่ดาวรุ่งคึกมากเลยค่ะเมื่อวานนี้โอ้โห
รุ่งเร็วไป ไปเดินไป ไปรุ่งเดินไป
ดูสภาพค่ะ
เอาละมา
โค่นหักล้มเลย
โอ้เมื่อวานอารมณ์คึกคักคึกขนอง
อารมณ์คึกคักแล้ววันนี้พ่อพลจะพาไปอยู่ตรงไหนกันคะ จะอยู่ข้างริมน้ำมูลเหมือนเดิมค่ะดูสิคะ มาทำต้นสะเดาล้มหมดเลย ไปเราจะไปอยู่ที่ไหนทีนี้อยู่ต้นไหน ต้นไหนจะอยู่ได้ ค่ะตอนนี้พ่อพลก็พา น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งมาหาต้นไม้อยู่ใหม่นะคะแม่จ๋า ริมน้ำมูลเช่นเคยค่ะมาแล้วค่ะ ดูว่าจะไปอยู่ตรงไหนได้ตรงนี้อยู่ไม่ได้นะคะตรงนี้มันมีต้นไม้ เพราะว่า ทางหมู่บ้านได้มาปลูกต้นไม้ไว้ค่ะเลยอยู่ไม่ได้ค่ะมันจะมีต้นไม้เล็กๆนี่นะคะ กำลังจะปลูกกำลังจะขึ้นค่ะ
ปลูกต้นไม้เพื่อพ่อ คนละต้น นี่ครับ
ค่ะปลูกต้นไม้ไว้
เป็น เป็นความคิดของผู้ใหญ่คมครับ ผู้ใหญ่หมู่สามครับผู้ใหญ่หนุ่มครับ
อ้าวแล้ววาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งจะไปอยู่ตรงไหนกันเนาะแม่จ๋าจะมีร่มให้น้องอยู่ไหมเอ่ย
ก็ต้องไปดูกันครับว่ามีร่มไม้หรือเปล่าครับ
ไป จะมีร่มให้หนูอยู่ไหม ถ้าแม่ดาวรุ่งคึกอีกทำไงต้องหาต้นใหญ่ๆอยู่นะ
นี่ครับต้นสะเดานี้เลยครับ
ริมน้ำมูลนะคะแม่จ๋า
อ๋อต้นสะเดานี้ก็ไม่มีต้นไม้ด้วยเหรอ ไม่เรา
หืม
ต้นสะเดานี้ก็ไม่มีต้นไม้เดี๋ยวเราต้นไม้
นั่นไงต้นไม้
อยู่ก็ไกล
ถึง ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ ก็ถึงอยู่ดี
ไม่ใช่เขาจะถูตัวบน
ไม่ถูหรอกปะ ตรงนี้ก็
ถ้าเอาวาเลนไทน์ถ้าเอาวาเลนไทน์มาปลูกนี่น่าจะโอเคเนาะ
วาเลนไทน์เชือกเดียวได้อยู่แต่สองแม่ลูกไม่ได้หรอก เพราะว่ามันถึงต้นไม้ของผู้ใหญ่ปลูกไว้นี่ค่ะ
ผู้ใหญ่คมก็น่าจะขยับมาฝั่งนี้นี่
<laughs> แต่ถ้าได้ร่มไม้สะเดาตรงนี้ใหญ่มากเลยค่ะโอ้ไปล้วงอะไรลูกมาเร็วเร็วเร็ว
อืม ใหญ่มากเลย
ล้วงอะไรลูกล้วงอะไร
สองปีเจ็ดเดือนจ้ะ
มาแล้วค่ะน้องวาเลนไทน์เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆค่ะ มาเจอป้าใบเตย ป้าใบเตยอยู่ตรงนี้ค่ะ พากันมาอยู่ริมมูลหมดเลยค่ะแม่จ๋า
เรามามา
ดูนะคะ
ใจมาข้าง ใจมาข้างเลย
อยู่ริมน้ำมูลกันนะคะ อันนี้ป้าใบเตยจะอยู่ร่มไม้ตรงนี้
แต่กันนี้เวียนเวียน อ่าเยอะเยอะกินเองก็ไตรมัดว่าเคยมันนึกเฮ้ยสะบัดจะเอา
อันนี้ป้าใบเตยจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะไป
มามามาอยู่ ดารุ่งมา
โซบันโซสวามาไหนไว้จองที่นี่
เยอะ ก็โซ่สวาก็ไตรสวาเนาะ มาละมา
ไปเร็วไปเร็ว
กูยังโซลงไปหุ่นมันเอายอมได้
จองอันนี้จองสายสลิงนี่
ไปเร็วรถมาแล้วลูกรถมาแล้วเร็ว นี่พ่อพลอยู่ร่มไม้ใหญ่นี่ก็ได้มั้ง มันกว้างกว่าอีก
วินบากามโดยองอที่สุด
บอก รถมาแล้วลูกรถมาแล้ว โอ้ยอะไรลูกอะไร โอ้โอ้โอ้มาเจอกองอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้ โอ้มาเจอกองอะไรอยู่ตรงนี้ใครเอากากมะพร้าว เปลือกมะพร้าวมาไว้ตรงนี้ค่ะดูค่ะมาเห็นค่ะ โอ้โหเต็มที่เลยค่ะแม่จ๋า เป็นของเล่นเลยค่ะทีนี้ เป็นของเล่นเลยนะคะโอ้โหโอ้โห โอ้หนูกินกากมะพร้าวด้วยเหรอลูก โอ้โหดูจ้าแม่จ๋าหนูกินกากมะพร้าว <laughs> อ่าให้อยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ
นี่นี่ในเวียคือเวียนดูลงกี่นี่ นี่ มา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 
ดูเลย เตะก็ไม่ดูเลยเต๋อ
มา
ยังจะวิตเลื้อยนะ ริม
มันมีจูกี่บ่นี่ มันมีจูกี่เด้
ริมน้ำมูลนะคะแม่จ๋า เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆค่ะเราได้มาอยู่ต้นนี้แน่ๆเลยค่ะแม่จ๋า เพราะว่าต้นตรงนู้นก็พี่ป้าใบเตยอยู่ พี่ใบเตยนะคะ เมื่อก่อนพี่ใบเตยก็อยู่ที่ปางช้างอโยธยาด้วยกันค่ะ แต่ว่าได้ย้ายไปอยู่
อ้าว
พัทยาเนาะ หนูอยู่ตรงนี้แหละลูก อ่าจะเหลือไหมนี่ต้นไอ้นี่นี่ สองแม่ลูกก็อยู่ตรงนี้กันนะสองแม่ลูกนะริมน้ำมูลนี่นะ อยู่ใกล้พี่ใบเตย พี่ใบเตย
อู้ อยู่ปีเพลเลย
<laughs>
เด็กเยอะสมาโดโมสมาปีเพลเลยแกนี่ กูยอมเลย
ดูค่ะดูค่ะเล่นกากมะพร้าว กากมะพร้าวเต็มที่เลย
มันไปยากค่ะ
โอ้โหมันค่ะมันค่ะดูค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวก็ได้เดินไปหาพี่ใบเตยอยู่นู่นเลยนู่น พี่ใบเตยอยู่นู่นนะคะแม่จ๋านู่นนะคะ อยู่ริมน้ำมูลกันหมดเลยค่ะ อยู่ริมน้ำมูลกันหมดเลยแม่ดาวรุ่งอยู่ตรงนี้นะ ถ้าทำหักอีกนี่ไม่มีร่มอยู่แล้วนะ ไม่มีร่มให้อยู่แล้วนะโอ้ต้องเอาเรือออกก่อนนะ ถ้าไม่เอาเรือออกตรงนี้นี่ เด็กชายวาเลนไทน์นะสิจะไปนั่งเรือเล่นแล้ว ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ ดูสิคะแม่จ๋าไม่อยู่กับแม่นะคะจะไปหาพี่ใบเตยนะคะดูค่ะ ตั้งลำแล้วนะคะ <laughs> หันหน้าไปหาพี่ใบเตยอย่างเดียวค่ะตั้งลำแล้วค่ะ แต่ตรงนี้จะอยู่ติดถนนมากเลย ไม่เหมือนที่เดิมข้างบ้านหลวงปู่อุดมเนาะ มันจะอยู่ไกลถนนหน่อยอันนี้ติดถนนเลยนะคะ ต้องมาเฝ้า กัน ทั้งวันแน่เลยค่ะแม่จ๋า วาเลนไทน์มีเพื่อนกับพี่ใบเตยแล้ว แม่ดาวรุ่งอย่าโค่นต้นไม้หักอีกเด้อ ดูค่ะต้น ต้นนี้หักไปแล้วกิ่งหนึ่ง ต้นขี้เหล็ก ตรงนี้ติดฝั่งน้ำมูลเลยนะคะ ชาวช้างน้องช้างพากันมาอยู่ ริมน้ำมูลกันนะคะนู่นนะคะอีกเชือกหนึ่ง นู่นนะคะอีกเชือกหนึ่งจะอยู่ตรงนู้นนะคะอันนั้นคือ คุณป้า อะไรเนาะ พอผลมาแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่ง ขอลาเพียงเท่านี้นะคะแม่จ๋า เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งขอลาทุกท่านจ้า